นอกจากเราจะส่งออกได้แพ้เวียดนามตัวเลขส่งออกเราจะเป็นประวัติศาสตร์ปีที่แล้วแต่เราแพ้ทั้งมาเลเซียและเวียดนามอันนี้แพ้หนักเข้าไปใหญ่คืออะไรทราบไหมฮะไทยส่งออกเซมิคอนดักเตอร์เครื่องจักรกลไปทั้งอเมริกาไปทั้งจีนเนี่ยตกต่ำมากที่สุดในห้าชาติของอาเซียน และที่สำคัญก็คือมาเลเซียควงเวียดนามส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ไปสหรัฐกับจีนขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองแซงไทยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ Asian Stat Data Portal นะครับซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสถิติข้อมูลในการที่เขาจะไปดูพิกัดศุลกากรตามประเภทสินค้าของแต่ละประเทศที่อยู่ในอาเซียน และปรากฏว่าไอ้เจ้าพิกัดศุลกากรที่งานนี้เขาไปเจาะดูเนี่ยนะครับคือเป็นพิกัด เอช เอส แปดสิบสี่ กับ แปดสิบห้า ฟังแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมแต่สรุปแล้วเขาไปดูอะไรรู้ไหม ก็คือเซมิคอนดักเตอร์ แล้วเขาดูประเทศไทยแล้วเขาก็ดูเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนที่ส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ผลปรากฏว่าออกมาเป็นยังไงรู้ไหมฮะ กลายเป็นว่าประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวในห้าประเทศชั้นนำกลุ่มอาเซียน ที่ส่งออกสินค้าเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลไปทั้งตลาดอเมริกาและจีนเนี่ยติดลบมากที่สุดอ๋อ <laughs> ติดลบมากที่สุดครับเลยถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะเกิดภาวะถดถอยเกิดหรือไม่เกิดส่งถ้าเกิดพิมพ์เกิดถ้าไม่เกิดพิมพ์ไม่เกิด ทีนี้เจ้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยถือว่ามันเป็นอุตสาหกรรมแบบโลกใหม่เหมือนกันนะฮะบ้านเราก็ใช่ว่าไม่เคยผลิตเซมิคอนดักเตอร์เพราะเรามีฐานการผลิตอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอจับสถิติของปี สองพันยี่สิบสี่ ในไตรมาสที่สามอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลไปตลาดของอเมริกาและจีนเนี่ยน้อยที่สุดหรือติดลบมากที่สุดในห้าชาติอาเซียนนี่คือข้อมูลไตรมาสที่สามปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีนี้เราก็ไปดูกันนะครับว่าไอ้ติดลบนี่ลบมากแค่ไหน ปรากฏว่าไตรมาสที่สามปี สองพันยี่สิบสี่ ไทยส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลเนี่ยนะครับไปอเมริกาฮะแยกตลาดเลยนะฮะพอไปอเมริกาเนี่ยติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะนะแล้วก็เป็นประเทศรั้งท้ายในห้าประเทศชั้นนำที่ส่งออกสินค้าไป ด้วย จริงอยู่มีบางประเทศในห้าประเทศที่ติดลบเหมือนกับไทยนะฮะแต่ไม่ได้ติดลบหนักถึงสองหลักขนาดนี้ในขณะที่เหลือก็มีบวกเหมือนกันนะครับทีนี้ปรากฏว่าประเทศไหนที่เขาทำตัวเลขนี้ได้ดีหรือเขาส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ได้ดีกว่าไทยก็กลายเป็นว่าอย่างนี้ครับมาเลเซีย มาเลเซียส่งออกสินค้าประเภทเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลเนี่ยนะฮะในในช่วงเวลาเดียวกันเลยที่เทียบกับไทยคือไตรมาสที่สามกับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นมาเลเซียมาอันดับหนึ่งในห้าชาติอาเซียนนะฮะอันดับที่สองคือเวียดนามนะส่งเซมิคอนดักเตอร์เครื่องจักรกลไปสหรัฐอเมริกากับจีนขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามก็ไม่ใช่ไทยอีกฮะอินโดนีเซียเศรษฐกิจใหญ่เบอร์หนึ่งอาเซียนส่งออกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลไปสองตลาดที่ใหญ่ของโลก อันดับที่สี่ติดลบฮะแต่เขาลบไม่เยอะหนักเหมือนบ้านเราคือฟิลิปปินส์อันดับสี่คือฟิลิปปินส์ฮะส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลไปตลาดจีนและอเมริกาลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบน้อยบางมากๆแต่พอมาเป็นอันดับห้าประเทศไทยลบ สิบหก เปอร์เซ็นต์ สัญญาณนี้เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยและแย่แล้วนะฮะขนาดว่าเป็นสินค้าในโลกอุตสาหกรรมใหม่ที่เขาต้องการแต่เราก็ติดลบถึงสองหลักเข้าไปแล้วอ่ะดูต่อนะครับ ข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยนะฮะแต่ไปเจาะเอาประเทศจีนเมื่อสักครู่นี้เป็นประเทศอเมริกานะครับปรากฏว่าข้อมูลของการส่งเซมิคอนดักเตอร์และเครื่องจักรกลไปจีนเนี่ยนะฮะไทยส่งออกทั้งสองประเภทไปจีนเนี่ยติดลบหนักกว่าเดิมอีกลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดแค่เฉพาะไปอเมริกาเราลบ สิบหก นะฮะอันนี้ไปจีนเราลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นประเทศรั้งท้ายในการส่งออกสินค้าเครื่องจักรกลและเซมิคอนดักเตอร์ไปยังประเทศจีนด้วยนะครับเอาเรามาดูกันนะครับว่าอันดับหนึ่งอยู่ที่ไหนอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเนี่ยส่งออกสินค้าทั้งสองประเภทไปจีนเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งเลยและขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาครับอันดับสองมาเลเซียมาเลเซียส่งไปจีนเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสามเวียดนามติดลบนะ เขาติดลบเหมือนกันนะเขาลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บางกว่าไทยอันดับที่สี่ฟิลิปปินส์ติดลบหนักเลย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ของประเทศไทยติดลบเท่าไหร่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดอันดับสาม สี่ ห้าส่งเซมิคอนดักเตอร์จากคนไปจีนเนี่ยติดลบนะฮะเราก็ยังติดลบมากกว่าเขาอีก ขนาดคู่แข่งอย่างเวียดนามลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังติดลบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อถึงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะขนาดฟิลิปปินส์ติดลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังให้เขาอีกลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเอาข้อมูลตรงนี้นี่คือไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะฮะเรากำลังพูดถึงเรื่องของอะไรครับสินค้าหนักสินค้าที่เป็น durable goods หรือสินค้าที่ใช้เพื่อการสร้างผลผลิตทางเศรษฐกิจในอนาคตหรือมูลค่าในอนาคตสินค้าที่เป็นแบบโลกใหม่ที่เรียกว่าเซมิคอนดักเตอร์เราส่งออกชะลอตัวและหดตัวลงอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะกับคู่แข่งในฐานการผลิตที่ใกล้กันอย่างเช่นชาติอาเซียนดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าห่วงอย่างหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วถูกไหมครับว่า เศรษฐกิจประเทศไทยเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรายังมีสัดส่วนการส่งออกเทียบกับ จี ดี พี เนี่ยเลย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอสิบปีผ่านมาเป็นไงรู้ไหมฮะเราเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายว่าเครื่องจักรกลเศรษฐกิจในภาพรวมของไทยเมื่อเทียบกับขนาดของ จี ดี พี เราหดตัวลงมาในช่วง สิบ ปีที่ถอยมาเป็นเพราะเศรษฐกิจเราโดยเฉลี่ย สิบ ปีนั้น จี ดี พี ชะลอ สิบ ปีต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะดังนั้นพอเราเจาะเข้าไปแต่ละตัวไส้ในของมันเนี่ยมันถึงได้สะท้อนออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ